สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับสวัสดีครับมารีวิวเจ้านี่ครับนี่ครับหนวดขาว volume หนึ่งนะนี่ผมได้มาเป็นแบบว่าไม่มีกล่องนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ จะมีอยู่สามชิ้นนะเดี๋ยวผมประกอบเอาอย่างนี้ประกอบแล้ว สามชิ้นโมเดลแล้วก็ฐานนะ นี่ฮะโดยที่ไม่มีเสานะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันก่อนนะครับก็ผมขอประกอบไปเลยกันอันนี้ถ้าเป็นตัว body ของเขานะครับก็จะเป็นหนวดขาวที่ เอ่อเป็น เปิดตัวแรกๆอะนะ จะเห็นได้ว่ารอยแผลเป็นของเขาเนี่ยยังไม่ค่อย ยังไม่มีนะตัวนี้ไม่ได้ทำรอยทำแค่ตรงกลางตรงนี้นะ นอกนั้นไม่ได้ลง detail นะครับ แต่ว่านิสัยชอบดื่มมา <laughs> ติดตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอประกอบหัวเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะเห็นว่ามีสาย ออกซิเจนให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเปิดตัวมาเหมือนเขาแบบ ไม่สบายเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับด้านหลัง ตันๆหน่อย ส่วนก็จะให้ผ้าคลุมมาด้วยนะแต่ผ้าคลุมก็ไม่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะตัวนี้มีอักษรดีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตาปั๊มจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับ ตัวตัวที่จะเสียบจะเป็นเหมือนหมุดอย่างนี้เลยนะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแบบ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมประกอบให้เพื่อนๆดูไปเลย ก็อย่างนี้เสียบไหล่สองอันเข้าไป ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ถ้าดูรายละเอียดเห็นไหม เล่าเห็นไหมครับชุดคลุม เหมือนกำลังคุ้นคิดอะไรอยู่นะครับนี่ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับหนวด ขาววอลุ่มหนึ่งตัวนี้ ราคาเนี่ยก็ถือว่า ปกตินะไม่ไม่ได้แรอะไรมากนะก็ ก็ทั่วไปว่างั้นเถอะนะครับ นะ ประมาณนี้ หาได้นะครับก็มีขายเรื่อยๆนะ ดู โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันฮะแล้วก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ และนี่ก็คือหนวดขาววอลุ่มหนึ่งนะนี่ผมได้มาเป็นแบบว่าไม่มีกล่องนะครับนี่ ก็ ดูน่าเกรงขามครับอย่างที่ได้บอกไปนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็ มองว่าตัวนี้ก็ทำออกมาไม่ได้สวยมากนะ <laughs> เหมือนทำออกมาให้ครบๆเฉยๆนะครับ volume หนึ่งนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันที่สีหน้าของเขาก่อน นี่นะ เห็นไหม มีสายออกซิเจนนะที่ผมบอก แล้วก็กำลังคิดอะไรอยู่ เหมือน น่าจะกำลังคุยกับผมแดงนะ ตอนฉากนี้นะครับ ก็เขาเลือกมาทำนะ ตามนี้เลย นะครับ ดูเห็นไหม มีการยิ้มนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะเห็นว่า เขาถือขวดสาเกอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่ชอบดื่มนะ ตอนนั้นที่ยังไม่มีข้อมูลเยอะเนี่ย ก็แฟนๆก็ต่างเดากันว่าเออชอบน่าจะชอบดื่มนะครับ นี่ครับผ้าคลุม แล้วก็เหล้านะครับสาเกนะ นี่มีตาปั๊มด้วย มาในชุด เปลือยข้างบน แบบว่า โจรสลัดนะ ถอดเสื้อไม่ใส่เสื้อนะครับ ใส่แต่กางเกง เพื่อที่จะรับลม ในทะเลนะครับ จะได้รู้ว่าลมมาทางไหนนั่นเองครับ ใครชื่นชอบหนวดขาวนี้ก็ลองเก็บดูฮะ แล้วก็หนวดขาวตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาเยอะนะ แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ